สวัสดีจ้า น้องมดจะพามาชมไก่ไข่ไก่พันไข่จ้า ไข่เยอะเลยผุนไข่จ้า อันนี้จะเป็นการเลี้ยงไก่อยู่ในคอกจ้าในกรง เบิ่งเขาไข่ ไข่หลายแล้วจ้าไข่ไก่ ไข่ไก่เบิดนะไข่จ้าหลายบ่จ้าไข่ ไข่ไก่คือกันแต่ว่ามันสีขาวนะ นะเบิ่งดูบ่จ้าหลายบ่บ่ทันได้เก็บสี่ห้ามื้อละห้าหกมื้อละมั้ง หัวอาหารเบิดแล้วเด้นี่ อาหาร ฮะ อาหารเบิดแล้วพุ่นบ่มีอาหารกินแล้ว เดี๋ยวสิได้เอาอาหารมาเติมจ้าบัดนี้ เห็นไก่สดๆแล้วเขาก็กิ้งออกมาเขาไข่แล้ว มันเป็นไข่อีกแล้วจ้ะนี่ เอ๊ะ มาเบิ่งทางนี้จ้ะ เบิ่งเขาสิไข่อีกบ่ เบิ่ง ระบบน้ำก็เขาก็สิให้ อยี่นี่น้ำนี่จ้ะอันเหลืองๆนี่จ้ะ ผู้ใดจะคิดเลี้ยงไก่ ก็ศึกษาดูนะคะนี่จ้ะ คอกละสองตัวประมาณเลี้ยงสักสามสิบตัวนี่ ก็สามารถมีรายได้ได้แล้วจ้าอีกอาชีพหนึ่งอาชีพเสริม เราจะ เบิ่งว่าเขาสิไข่ให้เห็นบ่จ้า เขาจะไข่ให้เห็นไหมนี่ตัวนี้นี่กำลังแมบนี่ ไข่บ่โดนนี่จ้าบ่ทันโดน ก้นก้นเบ้งเบ้งนี่ปลุดออกเลยดิ แต่ละตัวนั้น อ้ายไข่เริ่มหลายละประมาณสามสี่ สามสี่ ถาดละ ตัวนี้ซึ่งคือว่านี่ตัวนี้แมบแมบนี่ ออกว่านี่ ทั้งเทิงนี่สิออกดีกว่า ข้างล่างไม่ค่อยออกปานใดเบิ่งตัวนี้ คือบ่บ่คือปวดขา เอาตัวนั้นตัวนั้นเบิ่ง เอาตัวนี้นี่นี่เขาเวลาเขาจะไข่จะเขาจะแมบ แมบลงแล้วเขาจะเฮ็ดก้นปุ๊บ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  มึง ไข่บ่ไข่บ่ นี่นี่ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เห็นน้องไก่ไข่ไหมเอ้ายืนกันแล้ว คือบ่ให้มันเฮ็ด อือเฮ็ดบ่เป็น อืม เอามันสิไข่ มันสิไข่อีกบ่นี่ เบิ่งเขาสิไข่ให้เบิ่งบ่ โอ้ยบ่ทันได้เห็นไข่เลยจ้ะ แอบเบิ่งใต้ไข่ จะเห็นน้องไข่ไหม ไสล่ะ ยังบ่ทันได้เก็บจากไข่ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันก่อนถึงจะเก็บ ไข่เต็มเลย ไข่ก็บ่ค่อยหน่วยใหญ่ปานใดจ้า ก็พอได้กินได้ไข่แดงดีดีจ้ะ ไข่สดสดจากฟาร์มจากสวน จากสวนพู้นเดะ ไข่สดสดจากคอกเลย ไข่อีกบ่เอา มาดูว่าเขาจะไข่ไหม ไม่ไข่เลย เอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ไข่บ่ หืม กำลังแมบจ้านี่กำลังแมบ ออกบ่ออกบ่ออกบ่ อันหนึ่งสองสามโอ้ยบ่ไข่ ตัวใดสิอีก ตัวใดสิไข่อีก เขาเศร้าเมียซื่อ นี่ตัวนี้ ตัวนี้สิไข่บ่เอา เขาแมบอยู่นี่จ้านี่มารอลุ้น รอลุ้นรอลุ้นจะไข่ไม่ไข่ บ่ไข่ ไม่ไข่ให้เห็นเลย ถ้าเขาไข่แล้วมันก็ไข่มันก็สิตกอยู่เทิงๆจ้า ไข่แล้วก็จะตกอยู่ข้างบน อืม ข้างล่างบ่ค่อยอั่น บ่ค่อยไข่ดกปานใดจ้าข้างล่างไข่บ่ค่อยดกปานใด ชั้นสองก็หลายชั้นสามก็หลายอยู่จ้า ชั้นสามก็หลาย มันจะไข่ให้เราดูไหมเนี่ย เขาเมื่อยเขาก็นอนพัก เปลี่ยนกันแมบ บ่ได้เบิ่งดอกจ้า <laughs> บ่ได้เบิ่งดอก บ่เห็นเลย จะเอาช็อตเด็ดมาให้ดูว่าซั่นน่ะ บ่เห็นไข่เลยบาดนี้ หัวอาหารเพิ่นก็ใส่ตามรางนี่จ้า หัวอาหารน้ำเพิ่นก็สิมีอันแบบนี้นำนี่ นี่เวลาเราก็ปังปังปังออกมาเวลาเขาจิกกิน นั่นน่ะเห็นบ่ จิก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 กินแล้ว อืม ไปกินน้ำ บ่เฮ็ดให้เขาเครียด ตัวนี้เธอจะไข่ให้ฉันดูไหม ตัวนี้เธอจะไข่ให้ฉันดูไหม มาลุ้น มาลุ้นเบิ่งเขาสิไข่ให้บ่จ้ะนี่ มาแอบเบิ่งเขาไข่ ไข่ให้บ่นี่ ไข่ให้เบิ่งบ่นี่ ยังบ่ไข่ยังบ่ไข่จ้า แต่อยากลองเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ก็เบิ่งในคลิปนี้ได้เด้อจ้า นี่ ว่าเราสิเฮ็ดเป็นคอกให้เขาอยู่นำเดิ่นจั่งซี้ก็ได้จ้า เลี้ยงแล้วก็หา อั่น อิหยังมาไว้ให้เขาก็ได้ ว่าเป็นที่พื้นที่เปิดนี่ก็เฮ็ดเป็นอันนี้ไว้จั่งซี้ก็ได้จ้า เป็นกรงเป็นหยังให้มันระบายอากาศนำ ขี้ก็บ่ได้เหม็นปานใด เราก็เอาแกบมารองจ้า เอาแกบมารอง อืม